คดีของคุณขุน ชานนท์นักแสดงหนุ่มนะคะที่ไปขับรถเฉี่ยวชนผู้หญิงคนหนึ่งนะคะวันนี้มีความคืบหน้าทางคดีค่ะเพราะว่าตำรวจสน.หัวหมากนะคะได้นำตัวคุณขุน ชานนท์นักแสดงนะคะไปส่งฟ้องต่อศาลแขวงพระนครเหนือเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกปี 2522 มาตรา 78 นะคะเป็นคดีขับรถยนต์เฉี่ยวชนนางสาวปรารถนาแก้วโรจนประเสริฐซึ่งเป็นผู้ช่วยพยาบาลเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบริเวณแยกลำสาลีเมื่อคืนวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งคุณขุน ชานนท์เนี่ยก็ให้การรับสารภาพ ขุนบอกว่าวันนี้พนักงานสอบสวนได้นัดหมายนำตัวส่งฟ้องต่อศาลในคดีขับรถเฉี่ยวชนแล้วไม่แจ้งพนักงานส่วนตัวคุณขุนเองไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะว่ายอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็ได้มีการพูดคุยเจรจาจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหายทั้งหมด 30,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้อาการของน้องเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็รับปากว่าถ้าน้องเดือดร้อนอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรให้ช่วยก็พร้อมจะช่วยเหลือในทุกๆเรื่องยืนยันว่าวันเกิดเหตุไม่ได้เมาเหล้าค่ะแต่หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยต้องรีบเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ไปพบตำรวจในวันที่เกิดเหตุบวกกับสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีก็เลยไม่สามารถติดต่อผู้เสียหายได้จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันส่วนประเด็นเรื่องเงินที่เจรจาต่อรองในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งนั้นต้องขอโทษสังคมและผู้เสียหายด้วยด้วยความที่ตัวเองเป็นคนปากไวก็เลยพูดไปโดยที่ไม่ได้คิดค่ะ
ก็ขอโทษครับขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้อง เดือดร้อนนะครับแล้วก็ขอโทษที่ทำให้รู้สึกว่า ผมเป็นคนไม่ดีรู้สึกว่า สิ่งที่ทำไปมันเป็นเพราะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ
วันนั้นเราไม่แจ้งตำรวจให้ตำรวจมันดำเนินคดีอะไรฮะ
อ๋อมันรีบมากเลยครับจังหวะนั้นก็คือ พี่เขาพาน้องไปหาหมอเลยครับก็เลยไม่มีจังหวะได้แจ้ง
อืม
ก็คือเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายเลยครับผม
แยกย้ายแล้วมีการติดต่อกับตำรวจ
ติดไม่ได้ติดต่อตำรวจครับก็คุยกับน้องเขาครับ
อืม
ครับแค่นั้นเองครับ
ยืนยันนะครับวันนั้นเราไม่ได้ดื่มสุราอะไรมา
ยืนยันครับเพราะวันนั้นคือเสร็จปุ๊บผมก็ตีรถขึ้นไปเพชรบุรีเลยครับ
อืมไม่ได้ดื่มสุรามืออะไรกันมา
ไม่ได้ดื่มครับเพราะต้องไปดูทะเลหมอกที่นู่นนะฮะแล้วขับรถเองด้วยกินไม่ได้ครับ
นะ ทีนี้ล่าสุดนะคะทางศาลก็พิพากษาจำเลยคือคุณขุน ชานนท์ให้มีความผิดตามพรบจราจรทางบกปี 2522 มาตรา 78 160 นะคะวรรค 1ให้จำคุก 2 เดือนและปรับ 8,000 บาท ทางจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีก็มีเหตุให้บรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 1 เดือนและปรับ 4,000 บาทขณะที่ไม่ปรากฏว่าคุณขุน ชานนท์จำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนก็เห็นควรให้โอกาสจำเลยกลับตัวเป็นพลเมืองดีโทษจำคุกให้รอการลงอาญาเอาไว้1 ปีนะคะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 5 ก่อนหน้านี้ขุน ชานนท์ถูกแจ้งข้อหา ทั้งหมด 4 ข้อหานะคะ ก็คือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหาย 2 ก็คือใบอนุญาตขาดต่ออายุค่ะ 3 ก็คือรถไม่เสียภาษีและ 4 ก็คือไม่ทำพรบคุ้มครองบุคคลที่ 3 4 ข้อหานี้เนี่ยรวมเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน 2,000 บาท ซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้เปรียบเทียบปรับไปแล้วเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการโอนเงินทั้งหมด 30,000 บาท เป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวแล้วก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์ตามที่ผู้เสียหายร้องขอให้แล้ว แต่ข้อหาที่ส่งฟ้องในวันนี้เนี่ยเป็นข้อหาที่เกินอำนาจของพนักงานสอบสวนในการสั่งปรับ พนักงานสอบสวนก็เลยต้องนำตัวส่งฟ้องต่อศาลตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ